สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่วันนี้เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะพี่นะวันนี้ผมก็เอาเครื่องรางมาแบ่งปันนะพี่เนาะนี่ครับพี่ ผมมีตะกรุดหลวงพ่อเงินครับพี่9 นิ้วนะพี่นะเนื้อทองฝาบาทจานนอกนะพี่นะ แบบนี้เลยพี่มีอยู่2 ดอกครับพี่ดอกละ900นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่จานตารางนะพี่นะจานนอกนะครับสวยๆเลยพี่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับพี่ นี่ครับพี่หนาๆหนักๆเลยพี่เนี่ยฮะ แบบนี้เลยพี่นี่ครับจานตารางเก่าๆแบบนี้เลยพี่เนื้อทองฝาบาทครับพี่ นี่ครับ9 นิ้วนะพี่นะดอกที่1อันนี้ดอกที่2ครับพี่ นี่ครับดอกละ900ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับผมเอามาแบ่งปันให้นะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่บ้านนี้ไม่มีแล้วพี่ผมเหมามาหมดแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวเท่านี้เองพี่ นี่ครับ ผมเอา900 บาทกับพี่ดอกละ900ครับพี่มีอยู่2 ดอกครับพี่ นะครับพี่แล้วก็ผมมีมีดหลวงพ่อเดิมนี่ครับ มีดหลวงพ่อเดิมครับ5 นิ้ว พี่ดูนะ นี่ครับผู้หัวเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่เป็นไม้แกะนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ มีจานนะพี่นะ5 นิ้วนะครับพี่ นี่ครับพี่ มีหลวงพ่อเดิมครับพี่5 นิ้วครับ เก่าแบบนี้เลยพี่ผมเอา 1,500 บาทนะพี่นะ 1,500 บาทนะครับพี่ผมมี2 ด้ามนะพี่นะ EP เนี้ยครับพี่5 นิ้ว 1,500 บาทอันนี้ได้พี่2ครับพี่ แบบนี้เลยครับพี่ หัวเป็นไม้แกะท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ นี่ครับ ไปเหมามาได้ครับพี่แบบนี้เลยครับพี่ แบบนี้เลยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ 1,500 บาทนะครับพี่ด้ามที่2ครับพี่ด้ามที่2 1,500 บาทนะครับพี่เป็นมีดหมอนะพี่5 นิ้วหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับพี่หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ด้ามที่2ครับ 1,500 บาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับ0947570556นะครับพี่แล้วผมได้เต่าครับพี่ นี่ครับพี่แกะเป็นปูทวดนะพี่นะนี่ครับพี่อักขระ เลขยันนี่พี่ ชัดเจนเต็มองค์เลยพี่นะแบบนี้ครับพี่นี่ครับนี่ มีนี่ครับจานพญาเต่าเรือนด้วย แบบนี้เลยพี่แบบนี้เลยครับพี่นี่ครับเต่าเรียกทรัพย์มีแล้วจะร่ำรวยเงินทองเนาะอายุยืนมีแล้วจะ นี่ครับรวยรวยรวยครับพี่ผมได้มาครับพี่อย่าแบบนี้เลยครับผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะผมไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะพี่นะผมได้มาแบบนี้เลยพี่นี่ครับพี่นี่ครับผมเอา900 บาทตอนนี้พี่900 บาทนะครับพี่กลายเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะ900 บาทนะครับพี่โอ้โหคนน่าใช้น่าบูชาเลยพี่900 บาทนะครับพี่ ผมมีมีดหมอนี่ครับพี่7 นิ้วหลวงพ่อกวยครับพี่ ด้ามเป็นกระดูกกรามช้าง 3,000 บาทครับพี่นี่ 3,000 บาทนะพี่นะ แป๊บนะครับพี่ โอ้ยเนี่ยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ มีดหมอ ด้ามเป็นกระดูกกรามช้างครับ7 นิ้ว7 นิ้วนะพี่นะหลวงพ่อกวยนะครับพี่หลวงพ่อกวยครับพี่ หลวงพ่อกวยครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อกวยครับพี่ แบบนี้เลยครับพี่หลวงพ่อกวยครับพี่7 นิ้วหลวงพ่อกวยครับ ผมเอาพี่ 3,000 บาทนะพี่นะ7 นิ้วนะพี่นี่ครับไม่ธรรมดานะ7 นิ้วนะพี่ครับ 3,000 บาทนะครับพี่โทรมานะ0947570556นะพี่โทรมาได้นะพี่นะผมรอพี่ๆอยู่นะครับพี่ผมรอพี่ๆอยู่นะครับพี่แล้วมีกุฮอตครับพี่นี่ฮะ กุฮอตครับพี่หินจุเจียครับพี่ กุฮอตครับพี่ลงรักแปะทองนะพี่นะนี่ครับพี่เขาเลยลอยลงรักไว้นะพี่นะ แบบนี้เลยครับพี่900 บาทนะครับพี่กุฮอตนะพี่นะนี่ครับพี่แดงบุษราคำนะพี่แต่เขาลงรักปิดทองไว้นะพี่เนาะนี่เขาลงรักปิดทองไว้ครับพี่ นี่ครับพี่ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยพี่900 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า900 บาทนะครับพี่ชอบโทรมานะจ๊ะ0947570556นะครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่พระรอดกุวัดมหาวันพิมพ์ใหญ่มีเส้นน้ำตกแบบนี้พี่ นี่ครับ เนื้อดินกองพี่600 บาทมีรอยนิ้วมือกดด้วย600 บาทเลยพี่นะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับชอบพี่โทรมานะพี่นะ0947570556นะครับพี่ชอบพี่โทรมานะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่ นี่ครับพี่มีลูกอมนี่ลูกอมประหลัดปาน นี่ครับพี่ ทำไหม นี่ครับพี่ ผมเอา600 บาทนะพี่นะ นี่ครับพี่ ลูกอมหัวปานนี่แหละพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ หลวงพ่อแก้วพี่ออกวัดนางสาว ชลบุรีพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่วัดนางสาว600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่ นี่ครับ นี่วัดห้วยเขนพี่ถามสูง นี่วัดห้วยเขนนะพี่นะเพราะเงินวัดห้วยเขน ไหนอะ นี่เลยพี่ ฐานสูงนะพี่นะ นี่ครับพี่ นี่ครับก้นอุ วัดห้วยเขนนะพี่หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะพี่ นี่ครับพระปิดตายันน่องครับพี่ทับวัดทอง เนื้อสำริด600 บาท600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่600 บาทนะ600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า มีดครับพี่มีด อันนี้เป็นมีดสาริกาพร้อมรูปถ่าย มีจีวรนะพี่มีตะกรุดนะครับ เป็นกระดูกกรามช้างมีดสาริกาชุดนี้เอา900 บาท900 บาทนะพี่ช้างนี่ดีทุกอย่างนะพี่นะกระดูกช้างก็ศักดิ์สิทธิ์นะพี่ หางช้างก็ศักดิ์สิทธิ์หนังช้างก็ ศักดิ์สิทธิ์ขนช้างเล็บช้างตีนช้างรกช้างพี่ นี่ครับชุดนี้ผมเอา900 บาทนะพี่นะ900 บาทนะครับพี่900 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า ครับพี่มีตะกรุดเนาะ ตัวเก่าพร้อมเหรียญหลวงพ่อทาพี่ เห็นไหม เดี๋ยวพี่ชุดนี้ผมเอาไม่แพงนะพี่ นี่ครับยกชุดเลยพี่ได้มาแบบนี้ขายยกชุดเลยพี่ ผมเอา600 บาทนะพี่ชุดนี้600 บาทนะพี่นะหลวงพ่อทาครับ600 บาท มีเหรียญทองฝาบาทหลวงพ่อกลวยครับพี่ พร้อมรูปถ่าย นี่ครับขายยกชุดนะพี่ผมเอา600 บาทชุดนี้600 บาทนะครับพี่ ชอบพี่โทรมานะครับ0947570556นะครับ EP นี้สวัสดีจ้ะ